Guten Morgen aus Bangkok นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้รถติดอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ รถติดยามเช้าเรามาเรียนภาษา Deutsch กัน ภาษา Deutsch วันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ครูจะเน้นย้ำเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าสิ่งที่จำเป็นมากเลยในการเรียนภาษาเยอรมันให้ได้อย่างรวดเร็วนั่นก็คือการพูดการออกเสียงที่ถูกต้องนะครับ เมื่อวานครูก็โพสต์ไปแล้วว่า วิธีการทำยังไงให้การออกเสียงภาษาเยอรมันได้รวดเร็วนะลองไปตามลองไปตามอ่านดูนะในแฟนเพจนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เน้นๆก็คือการแยกพยางค์ให้ถูกต้องการออกเสียงลมให้ถูกต้องนั่นเอง แล้วก็การ ฝึกฟังฝึกสังเกตนะครับ สังเกตทั้งที่คนเยอรมันพูดแล้วก็ที่ตัวเองพูดนะครับ ว่าเสียงเรามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต้องมีความมั่นใจนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ว่าความกลัวความกลัวพูดผิด กลัวพูดไม่ถูกออกเสียงไม่ได้เนี่ย มันจะไม่สามารถทำให้หายไปได้ ความรู้สึกเนี่ยมันจะยังอยู่กับเรา แต่ว่าให้เรารู้ว่ามันมีอยู่ แล้วก็ต้องทำใจนะครับ ต้องทำใจต้องกล้าหาญก็พูดออกมันไปนะครับ ถ้าเราไม่พูดออกไปนะครับ เวลาพูดเน้นย้ำว่าให้พูดให้เต็มคำด้วยเสียงธรรมชาติของตัวเองนะครับ เสียงเราเป็นยังไงก็ใช้เสียงอย่างนั้นเลยนะครับ คนมันจะชมเราถ้าเราพูดได้ดี ถ้าเราออกเสียงลมได้ชัดแยกพยางค์ได้ดี จังหวะคล้ายคลึงกับที่คนเยอรมันพูดนะครับ จังหวะคืออะไรอย่างเช่น ถ้าคนเยอรมันพูดว่า Ich möchte อะไรดี Ich möchte mit dir zusammen Ich möchte mit dir zusammen essen อ่ะฉันอยากจะกินข้าวด้วยกันกับเธอ Ich möchte mit dir zusammen essen อันนี้คือจังหวะ Ich möchte mit dir แล้วก็ zusammen essen นะ ในแต่ละคำแต่ละคำถ้าเราออกเสียงไม่ชัดเท่าคนเยอรมันไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าให้จังหวะมันเหมือน นั่นคือโอกาสที่จะทำให้คนเยอรมันฟังเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกันเหมือนกับเวลาฝรั่งพูดภาษาไทยนะ ถ้าฝรั่งพูดภาษาไทยจังหวะเหมือนกับเรา แต่ละคำแต่ละพยางค์อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราสามารถที่จะเข้าใจได้ อย่างเช่นสมมุติฝรั่งถามว่า คุณบอกผมหน่อยได้ไหมห้องน้ำอยู่ไหนอย่างเงี้ย แต่ละคำเนี่ยไม่ได้ชัดเลย แต่ว่าจังหวะมันใช่ จังหวะมันเป็นเออ คนไทยฟังรู้เรื่อง ลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราพูดจังหวะเหมือนกับคนเยอรมันนะครับ โอกาสที่จะทำให้คนเยอรมันฟังแล้วเข้าใจมันมีสูงมากนะครับ ต่างกันถ้าเราพูดแต่ละคำชัดมาก แต่ว่าจังหวะไม่ใช่เนี่ย คนเยอรมันไม่ได้เข้าใจนะ เพราะครั้งแรกปุ๊บเนี่ย คนเราโดยปกติทั่วไปแล้ว natürlich นะครับ เขาจะฟังว่าจังหวะนี้มันใช่กับจังหวะที่เขาคุ้นเคยไหม จังหวะการพูดนู่นนี่นั่น ทีนี้ครูก็เลยเน้นย้ำว่าการแบ่งพยางค์ให้ถูกต้อง แล้วก็การพูดแต่ละก้อนแต่ละก้อน ก้อนหลักครูพูดคำว่าก้อนแบบว่า die Ergänzungen นะครับ ก็คือส่วนเติมเต็มของประโยค ส่วนขยายของประโยค อย่างเช่นอาจจะเป็นก้อนเวลา ก้อนสถานที่ ก้อนเหตุผล นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ละก้อนแต่ละก้อนแบ่งให้ถูกว่าก้อนไหนเป็นก้อนไหน เริ่มจากคำไหนจบที่คำไหน พูดเป็นก้อนๆ อย่างเช่น อ่ะ อะไรดี ก้อนเวลาอย่างเช่น am Morgen ตอนนี้ สมมุติตอนนี้ am Morgen um sieben Uhr ตอนเช้าก็คือ am Morgen เจ็ดนาฬิกาคือ um sieben Uhr ทั้งหมดนี้เป็นก้อนเวลา ก็จะฝึกเอาไว้ก่อนเป็น am Morgen um sieben Uhr am Morgen um sieben Uhr เนี่ยมาทั้งก้อนเลยนะครับ จะไม่เป็น am Morgen um แล้วหายใจแล้วเป็น sieben Uhr อันนี้แสดงว่าทั้งก้อนเนี่ยเราแบ่งผิดนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะเวลาพูดมันก็จะไม่ใช่นะครับ เวลาจะพูดก้อนเวลาก็มาหมดเลยทั้งก้อน สมมติถ้าตอนอคำว่าเย็นวันนี้ ตอนเย็นคือ Abend นะครับ ถ้าพูดว่าตอนเย็นคือ am Abend แต่ทีนี้อยากได้คำว่าเย็นวันนี้คำว่าวันนี้คือคำว่า heute อ่าเราก็ต้องรู้ก่อนแน่นอนเราก็ต้องต้องรู้บ้างนะครับว่าเย็นวันนี้ภาษาอังกฤษคือ this evening นะครับหรือไม่ก็ today's evening อ่ะภาษาเยอรมันจะ am Abend คือตอนเย็น heute แปลว่าวันนี้ เย็นวันนี้จะพูดว่า heute Abend heute แล้วก็ไม่ต้องมี am แล้ว heute ตัวเล็ก Abend ตัวใหญ่ก็จะเป็น heute Abend อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นก้อนเวลา ก้อนของคำว่าเย็นวันนี้ heute Abend จะไม่แบ่งเป็น heute หายใจ แล้วก็ Abend อย่างนี้ไม่ได้ คือจังหวะมันจะงงๆนะครับ ก้อนเวลาก็ก้อนเวลาเลยอ่ะตัวอย่างก้อนสถานที่ ก้อนสถานที่ถ้าบอกว่าในโรงเรียนก็จะพูดว่า in der Schule in der Schule นะครับ in der Schule อ่ะทีนี้จังหวะคือ in der Schule อันนี้คือทั้งก้อนเดียวเลยนะครับถ้าหน้าโรงเรียนก็จะเป็น vor der Schule อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าหลังเลิกเรียนก็จะเป็น nach der Schule ได้เหมือนกัน nach คือหลัง ไอ้พวกนี้เป็นก้อน เมื่อกี้ลืมไปนะ ถ้าพูดว่า nach der Schule จะหมายถึงจริงๆแล้วคือ nach เนื่องจากหลังจากนะครับ แปลว่าหลังจากเรียนเสร็จนะครับ แต่ถ้าหลังโรงเรียนจะเป็น hinter der Schule ต่างกันนะ hinter der Schule หลังโรงเรียนถือว่าเป็นก้อนสถานที่ แต่ถ้า nach der Schule แปลว่าหลังเรียนเสร็จ ถือว่าเป็นก้อนเวลานะครับ ต่างกัน อ่า เนี่ยเราต้องรู้ว่าแต่ละก้อนแต่ละก้อนแต่ละก้อน มันเริ่มตรงไหนจบตรงไหน แล้วเวลาพูด ถ้าประโยคมันยาวนะครับ เราก็เรียง TeKaMoLo นะครับ T สถานที่นะก้อนสถานที่ เอ้ย Entschuldigung T ก้อนเวลา ก้อนเวลามาก่อนนะครับ K ก้อนเหตุผล อย่างเช่น ฉันป่วยอย่างเงี้ย because of my illness นะครับ because of แปลว่าเนื่องจากนะครับ because of my illness ความเจ็บไข้ได้ป่วยของฉัน อย่างนี้เป็นต้น ก็อาจจะเป็น wegen นะครับ wegen แปลว่า because of นะครับ แต่ถ้า weil คำเดียวแปลว่า because นะครับ แปลว่าเพราะว่า ทีนี้ because of ต้องตามด้วยคำนาม เยอรมันจะเป็น wegen der Krankheit อันนี้ Grammatik เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาแบบให้เข้าใจเป็นก้อนๆก่อน wegen der Krankheit คำว่า Krankheit แปลว่าโรคนะ หรือแปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะครับ wegen der Krankheit แปลว่า because of illness ทีนี้อยากจะใส่ว่าของฉัน ของฉันคือคำว่า mein ไม่ก็จะได้เป็น wegen meiner Krankheit อันนี้คือทั้งก้อนเดียวกันเวลาพูดก็ต้องพูดเป็นก้อนเดียวกันหมดเลย wegen meiner Krankheit นะครับ wegen meiner Krankheit อ่ะสมมุติถ้าเข้าประโยคอย่างเช่นครูยกตัวอย่างให้ฟังนะ ถ้าจะบอกว่า เนื่องจากความเจ็บไข้ได้ป่วยของฉันเนี่ยทำให้วันนี้เนี่ยฉันไปโรงเรียนไม่ได้อ่ะ ฉันไปโรงเรียนไม่ได้คำว่าไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนไปก็แวบคำว่าเดินหรือ go นะครับ to go ภาษาเยอรมันคือ gehen gehen นะครับโรงเรียนคือ Schule เมื่อสักครู่ได้คำว่า Schule แล้วแปลว่าโรงเรียนนะครับในโรงเรียนคือ in der Schule แต่ถ้าไปโรงเรียนจะต้องพูดว่า in die นะอันนี้เรื่องของ grammar นะ ถ้าใครสับสนเรื่องของ เมื่อไหร่จะ in der เมื่อไหร่จะ in die ไปดูคลิปได้นะนั่นคือเรื่องของคำเชื่อม ที่บ่งบอกสถานที่ ที่บางครั้งมีการเคลื่อนที่บางครั้งไม่มีการเคลื่อนที่ขึ้นอยู่กับกริยานะครับจะพูดแตกต่างกันถ้าเราอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วจะพูดว่า in der Schule in der Schule นะครับแต่ถ้าเรายังไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเราจะเดินไปโรงเรียนนะครับ นั่นแปลว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงสถานที่จะพูดว่า in die Schule นะครับเพราะฉะนั้นก้อนเวลาก้อนที่เกี่ยวบอกว่าไปโรงเรียนมันคือคำว่า in die Schule gehen เมื่อกี้ gehen แปลว่าไปเนาะ in die Schule gehen อ่าอันนี้คือก้อนเดียวก็ควรจะเป็นหนึ่งก้อนนะครับไม่ควรเว้นวรรคไม่ควรอะไรนะครับ สมมุติถ้าเราบอกว่า เมื่อกี้ประโยคเพราะว่าฉันป่วยก็ wegen meiner Krankheit wegen meiner Krankheit อันนี้ก็หนึ่งก้อนนะครับ วันนี้ฉันก็เลยไปโรงเรียนไม่ได้วันนี้ก็คือ heute คำเดียวเป็นก้อนเวลาที่สั้นมากคือคำว่า heute อ่ะสมมติเรามีแค่นี้นะส่วนเติมเต็มประโยคเดี๋ยวจะเยอะเกินไป เราก็จะบอกว่าก้อนเวลามีไหมมีคือคำว่า heute ก้อนเหตุผลมีไหมมีคือคำว่า wegen meiner Krankheit นะครับก้อนสถานที่มีไหมมีก็คือคำว่า in die Schule ส่วน verb คือคำว่า gehen ไม่สามารถแปลว่า I cannot ภาษาอังกฤษเยอรมันง่ายมากเลยรีบจำเลยนะคือคำว่า ich kann nicht I cannot คือ ich kann nicht ถ้า I can คือ ich kann นะครับฉันสามารถนะครับฉันสามารถ ฉันไม่สามารถคือ ich kann nicht ทีนี้เอาทุกอย่างมารวมอยู่ในหนึ่งประโยคนะวันนี้ให้ต้องเอาให้ได้เลยก็จะพูดว่า ich kann nicht แน่นอน ich kann nicht heute ก็จะกลายเป็น ich kann nicht heute นะครับ วันนี้ฉันไม่สามารถ ich kann nicht heute ได้ไปแล้วได้คำว่าวันนี้ก้อนที่สองก้อนเหตุผล wegen meiner Krankheit ก็จะเป็น ich kann nicht heute ตัวนี้สามารถเว้นวรรคได้หายใจแล้วก็จะพูดว่า wegen meiner Krankheit wegen meiner Krankheit นะครับก็หายใจอีกหนึ่งครั้งก็ได้และจบที่คำว่าไปโรงเรียน in die Schule gehen เห็นไหมเราสามารถที่จะงับอากาศเว้นช่วงในการหายใจได้สองครั้งนะครับ Ich kann nicht heute wegen meiner Krankheit nicht in die Schule gehen ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ so หรือจะเอา nicht ไปไว้สุดท้ายก็ไม่ผิดนะครับคำว่า nicht คือคำว่าไม่ เปรียบเทียบได้คือคำว่า not ภาษาอังกฤษนะครับ เราสามารถพูดได้ว่า ich kann heute wegen meiner Krankheit nicht in die Schule gehen ลองฝึกกันดูนะครับ การออกเสียงก็จะประมาณนี้ครับผม So guten Abend noch einmal นะครับ วันนี้เจอกันตั้งตอนเช้าหนึ่งคลิป แล้วก็ตอนเย็นอีกหนึ่งคลิปไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเช้าเราได้เรียนเรื่องของ TeKaMoLo นะครับ เป็นน้ำจิ้มไปแล้ว จริงๆ TeKaMoLo ก็มีหลายคลิปแล้วล่ะครับ เย็นนี้ครูก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการดีนะครับ ว่าจะทำคลิปเสริมขึ้นมา พอดีเนื่องจากว่าเมื่อเช้ามีคำคำหนึ่งคือคำว่า wegen นะครับ ซึ่งแปลว่า because of หรือว่า due to นะครับ หรือว่า as a result of อย่างนี้นะครับ เป็นสาเหตุของการกระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในประโยคนะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนที่เป็น K หรือว่า kausale Ergänzung นะครับ ส่วนขยายหรือส่วนเติมเต็มของประโยคที่บอกเหตุผลหรือว่าสาเหตุนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเน้นย้ำกันเรื่องของถ้าเกิดหนึ่งประโยคของเรามีส่วนขยายหรือว่าส่วนเติมเต็มของประโยคมีอยู่ด้วยกันสามอย่างเหมือนเมื่อเช้าเลยนะครับ เมื่อเช้าที่บอกว่าวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเพราะว่าป่วยนะครับ นั่นก็คือเราต้องเรียงเวลามาก่อนสาเหตุ แล้วก็ถึงจะตามด้วยสถานที่นะครับ ท่องอย่างนี้นะครับ เวลาสาเหตุสถานที่ เวลาสาเหตุสถานที่ วันนี้ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างที่สมมุติว่าเราไปเที่ยวนะครับ im Urlaub นะครับ เราไปเที่ยวลาพักร้อน แล้วก็มันมีวันหรือว่าสองวันนะครับ ที่อากาศแย่มากๆนะครับ เราไปไหนไม่ได้เลย สมมุติเรามีพายุหิมะอย่างนี้ก็ได้อะเราก็เลยต้องพักอาศัยอยู่ในโรงแรม แทนที่จะได้ออกไปเที่ยวนะครับ ประโยคก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนนะครับ อันนี้เป็นประโยคที่สมมุติขึ้นมานะครับ พวกเรานะครับประธานคือ wir นะครับ สมมุติว่าพักอยู่วันนี้ก็ได้เอาคำว่าวันนี้เหมือนเดิมนะครับ wir พักอยู่ก็คือ bleiben นะครับ คือ we stay wir bleiben อันนี้คือประธานแล้วก็ verb นะครับ wir bleiben ถ้าเกิด I stay เฉยๆก็เป็น ich bleibe แต่วันนี้ขอเปลี่ยนมาเป็นพวกเราบ้าง wir bleiben นะครับ heute ก็คือวันนี้นะครับ wir bleiben heute หนึ่ง สอง สาม นะครับ จังหวะก็จะเป็น wir bleiben heute นะครับ พวกเราอาศัยอยู่วันนี้เห็นไหมครับ wir bleiben heute แล้วก็คราวนี้เป็นสาเหตุนะครับ ก้อนนี้ที่อยากจะแนะนำเมื่อเช้าเจอ wegen der ไปแล้วเนื่องจากคำนามที่ตามหลังคำว่า der เป็นเพศหญิง แต่ถ้าเกิดคำนามที่ตามหลัง wegen ที่ตามหลัง wegen ไม่ได้เป็นเพศหญิง อย่างเช่นเป็นเพศ das กับเพศ der เพศชายกับเพศกลางนะครับ มันก็จะตกที่คำว่า wegen des นะครับ เนื่องจาก wegen เป็น preposition คำเชื่อม ที่ต้องบวกช่องที่สี่ ช่อง genitiv นั่นเอง คำที่แสดงความเป็นเจ้าของของคำนามที่ตามหลังมา ทีนี้อากาศแย่มากๆนะครับคำว่าอากาศสภาพอากาศคือคำว่า das Wetter das Wetter นะครับ ช่องที่สี่ของมัน das das dem des ก็ตกที่คำว่า des เห็นไหมครับ มันจะไม่เป็น wegen der เสมอไปนะครับ มันอาจจะเป็น wegen des ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคำนามนั้นที่ตามมาเป็นเพศชายและเพศกลางนะครับ ก็จะได้เป็น wegen des Wetters wegen des Wetters นะครับ แปลว่า because of the weather นะครับ สาเหตุเนื่องมาจากสภาพอากาศ ทีนี้คำว่าแย่ สภาพอากาศแย่นะครับ ต้องมาขยายอีกว่า das Wetter ที่เราหมายถึงเนี่ย ที่มันใส่เข้าไปในส่วนขยายส่วนเติมเต็มของประโยค Kausal Ergänzung แล้วได้ว่า wegen des Wetters นะครับ เราใส่คำว่าแย่ก็คือคำว่า bad ในภาษาอังกฤษ ภาษา Deutsch คือคำว่า schlecht S C H L E C H T schlecht นะครับ คราวนี้เนื่องจากว่าคำว่า schlecht มันอยู่ด้านหน้าคำว่า Wetters นะครับ และอยู่ด้านหลังคำว่า des นะครับ นั่นคืออะไร นั่นหมายความว่าตัวมันเองจะต้องผันให้ถูกต้องด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ระหว่างคำว่า des ก็คือระหว่าง article คำนำหน้าคำนาม กับคำนามก็คือคำว่า Wetters นะครับ ตัวมันจะต้องผันแบบ genitive นะครับจำง่ายมากเลยนะครับ ถ้า adjective อยู่ที่แทรกระหว่างคำนำหน้าคำนามนะครับ der die das กับคำนาม มันจะต้องทำหน้าที่ genitive หรือว่าช่องสี่แล้วปุ๊บเวลาผันก็คือใส่ an ทุกกรณีนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า schlecht แค่นี้ไม่พอต้องผันต่อเนื่องอีกนะครับ ซึ่งจะมีในภาษา Deutsch นี่แหละ ภาษาอื่นยังคุยไม่ค่อยเจอเลยนะ ภาษาอังกฤษไม่มี ภาษาฝรั่งเศสก็เหมือนจะไม่มีนะครับ สเปนก็ไม่มีนะครับ ก็คือเป็น Grammatik ส่วนนี้ที่มันยากกว่าภาษาอื่นๆ เพราะมัน komplizierter มันยุ่งยากมากกว่า เราก็ต้องลองฝึกทำนะครับคำว่า schlecht บวก an เข้าไป เพราะต้องทำหน้าที่เป็นแสดงความเป็นช่องที่ สี่ ก็คือ genitive ก็จะกลายเป็น schlechten นะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แย่ก็จะพูดว่า wegen des schlechten Wetters wegen des schlechten Wetters นะครับ ทีนี้อยู่ในโรงแรมก็ง่ายมากเลย im Hotel im Hotel นั่นเองนะครับ ประโยคของเราก็จะได้เป็นเรียงจากเวลาสาเหตุแล้วก็สถานที่ได้เป็น Wir bleiben heute wegen des schlechten Wetters im Hotel อ่ะสมมติถ้าประโยคนี้เราอยากจะใส่ modal verb เข้าช่วยคือคำว่าต้องนะครับ ก็ขยับคำว่า wir bleiben เอา bleiben ออกไปนะครับ โดนแทรกด้วยคำว่าต้องก็จะกลายเป็น wir müssen wir müssen heute นะครับ จังหวะการพูดก็จะเป็น wir müssen heute wegen des schlechten Wetters im Hotel bleiben ลองซ้อมกันดูนะครับ So, guten Morgen aus Bangkok. หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะครับ วันนี้มาเน้นย้ำกันอีกสักหนึ่งประโยคงามๆนะครับ ว่าด้วยเรื่องของ TeKaMoLo นะครับ แล้วก็พูดอย่างไรให้เราสามารถ พัฒนาได้อย่างรวดเร็วนั่นก็คือการเว้นวรรคที่ถูกต้องการรู้จักว่าพยางค์ไหนเริ่มตรงไหนแล้วก็จบที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็การออกเสียงลมที่ชัดเจนนะครับ วันนี้นะครับจะเน้นย้ำเพิ่มขึ้นนะครับจากต่อจากคลิปที่แล้วที่ครูบอกว่าคำว่าฉันไม่สามารถนะครับภาษาอังกฤษคือ I cannot น่าจะยังจำกันได้นะครับ ภาษา Deutsch เราพูดว่า ich kann nicht นะครับฉันสามารถพูดว่า ich kann แต่คราวนี้ฉันไม่สามารถเราจะพูดว่า ich kann nicht นะครับวันนี้ตัวอย่างประโยคนะครับ สมมุติว่าเรามีการบ้านเยอะมากเลยนะครับ ใจเราจริงๆก็อยากจะไปดูหนังนะครับเพื่อนชวนไปดูหนังเราก็อยากไป แต่เรามีการบ้านเยอะมากเลยเห็นไหมครับ แต่เรามีการบ้านเยอะมากเลย นั่นก็คือ Ergänzungen ส่วนเติมเต็มประโยคในส่วนของที่เป็นสาเหตุนะครับ สาเหตุทำให้เราไม่สามารถไปดูหนังกับเพื่อนได้นะครับ นั่นก็คือคำว่า wegen นะครับ แล้วก็บวกกับ Genitiv ช่องสี่คราวนี้ Genitiv ช่องสี่ของคำนามคำว่าการบ้าน มันมีคำว่า die Hausaufgabe ซึ่งเป็นการบ้านในรูปเอกพจน์ แต่เวลาพูดมักจะเป็นรูปพหูพจน์นะครับ ก็จะเป็น die Hausaufgaben ทีนี้ช่องที่สี่ของพหูพจน์ ถ้าเราท่องนะครับก็คือ die die der der เพราะฉะนั้นตกที่คำว่า der ช่องที่สี่ก็จะได้เป็น wegen der Hausaufgaben อันนี้คือสาเหตุหนึ่งก้อนนะครับ wegen der Hausaufgaben นะครับ นั่นคือสาเหตุนะครับ นั่นก็คือตัวของ K นะครับ Kausale Ergänzung นะครับ เย็นวันนี้ได้แล้วจากคลิปแรก ๆ เลยก็คือคำว่า heute Abend heute Abend นั่นก็คือก้อนเวลานะครับ จะต้องมาก่อนถูกต้องไหมครับ เวลามาก่อนสาเหตุแล้วก็มาก่อนสถานที่และวันนี้อ่ะสถานที่คือคำว่าไปดูหนังคำว่าไปดูหนังคนเยอรมันก็จะพูดว่าเข้าไปในโรงหนัง โรงหนังคือคำว่า das Kino das Kino เข้าไปในโรงหนังก็คือ in das Kino แต่คำว่า in กับ das จะโดนยุบเหลือ ins นะครับ จะไม่เขียนแยกนะครับ จริง ๆ เขียนแยกก็ได้ แต่เขานิยมพูดว่า ins นะครับ เขียนติดกัน ens สามตัวแบบนี้นะครับ นั่นก็คือก้อนของสถานที่นะครับ ins Kino แล้วก็ verb คำว่าไปคืออะไรครับจำได้ไหม verb คำว่าไปภาษาอังกฤษ to go ภาษา Deutsch คือ gehen gehen จะเป็นสถานที่ เพราะฉะนั้น ins Kino gehen จะต้องลงท้ายของประโยคนี้เลยนะครับ ได้ สาม ก้อนและทบทวน ฉันไม่สามารถ ich kann nicht วันนี้อ่าเย็นวันนี้ heute Abend มีการบ้านเยอะเลย wegen der Hausaufgaben wegen der Hausaufgaben ไปโรงหนังซึ่งโดนพิจารณาเป็นสถานที่นะครับ เป็น ins Kino gehen เข้าไปในโรงหนังก็คือไปดูหนังไม่ได้นั่นเอง วันนี้เพิ่มอีกหนึ่งก้อนนะครับ ก้อนโมนะครับ modale Ergänzung นะครับ นั่นก็คือวิธีการอากัปกิริยานู่นนี่นั่นนะครับ ภาษาอังกฤษคือตกที่คำว่า how อย่างไรนั่นเอง ทีนี้บอกว่ากับเธอไม่ได้ ภาษาอังกฤษคือ with you with you ภาษาเยอรมันใช้คำเชื่อมคือ mit mit นะครับ mit จะตามด้วย dative ช่อง สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอเลยนะครับ จะไม่พูด mit du นะครับ หรือว่าจะไม่พูด mit ich นะครับ อันนั้นจะผิดนะครับ เพราะว่าตามด้วยช่องหนึ่งไม่ได้นะครับ จะเป็น mit dir นะครับ กับเธอ mit dir กับฉันคือ mit mir อ่ะ สรุปว่าเรามีสี่ก้อนแล้ว แล้วเวลาจะพูดในประโยคเราก็ต้องตั้งหลักให้ดีนะครับ ว่าเราจะสามารถเว้นวรรคช่วงไหนได้บ้างนะครับ แน่นอนพูดเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนไปนะครับ ก้อนที่หนึ่ง ich kann นะครับแปลว่าฉันสามารถนะครับ ส่วนคำว่า nicht ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาไปปฏิเสธ ก้อนเวลาก็จะพูดก่อนได้เลย ich kann nicht heute Abend หรือไม่ก็ ich kann heute Abend nicht ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะปฏิเสธก้อนของสถานที่ก็จะคำว่า nicht นั่นคือคำว่า not หรือคำว่าไม่นะครับ ไปอยู่หลังสุดเลย ก็จะเป็น ich kann bla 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 จนเหลือก้อนสถานที่ก้อนสุดท้าย ins Kino gehen ก่อนที่จะพูดว่า ins Kino gehen เราก็ปฏิเสธด้วยคำว่า nicht ได้เป็น nicht ins Kino gehen อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเอาคำว่า nicht ไปปฏิเสธคำว่ากับเธอไปกับเธอไม่ได้นะครับ เราก็จะเป็น nicht mit dir หรือไม่ก็ mit dir nicht ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า nicht ค่อนข้างที่จะมีอิสระในการเอาไปแทรกว่าแทรกระหว่างก้อนไหนกับก้อนไหนนะครับ แต่ระหว่างในก้อนนั้นห้ามเอาคำว่า nicht ไปแทรกอย่างเช่น ins Kino gehen ห้ามพูดว่า ins nicht Kino อันนี้ไม่ได้ เพราะ ins กับ Kino ต้องมาด้วยกันนะครับ mit dir ก็เหมือนกันห้ามพูดว่า mit nicht dir อันนี้ไม่ได้ ซึ่งปกตินักเรียนก็ไม่ได้ทำอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีคนพูดนะครับ ก็จะไม่มีก็จะไม่เคยได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาคือการเลียนแบบในเมื่อไม่เคยได้ยิน ก็น่าจะไม่มีใครทำเช่นนี้นะครับ เอาเป็นว่าสี่ก้อนนะครับ เราก็จะเรียงได้ว่า Ich kann heute Abend wegen der Hausaufgaben nicht mit dir ins Kino gehen อ่ะประโยคค่อนข้างยาวเลยทีเดียวมีทั้งหมด TeKaMoLo สี่ก้อนเลยนะครับ มีก้อนเวลา ก้อนสาเหตุ ก้อนอากัปกริยา หรือวิธีการนั่นคือก้อนโมวันนี้ที่มาเพิ่มนะครับ แล้วก็ก้อนสถานที่ก็คือก้อนของคำว่า ins Kino gehen เพราะฉะนั้นอ่ะสมมติถ้าเป็นครูนะ ครูก็จะอ่าเว้นวรรคเว้นวรรคอ่าเพื่อจะหายใจนะครับ เพราะประโยคมันค่อนข้างยาว ครูก็จะเว้นวรรคประมาณว่า Ich kann heute Abend อันนี้ก็อาจจะหนึ่งครั้งนะครับ wegen der Hausaufgaben ก็อาจจะหนึ่งครั้งก่อนสาเหตุ แล้วก็สุดท้ายรวบตึงทีเดียวเลยก็จะได้เป็น mit dir nicht ins Kino gehen ลองดูนะครับ Ich kann heute Abend wegen der Haus wegen der Hausaufgaben mit dir nicht ins Kino gehen ลองดูครับภาษาเยอรมันไม่ยากเลย Tschüss.